หาบ้านมีเงินทอนอยู่ใช่ไหม หลังนี้รับไปเลย200,000มีรูปปั้นม้าด้วย แต่อันนี้ไม่น่าใช่ปราบซิตี้6ทาวน์เฮาส์19.5
ห้วย
ตารางวา 2 นอน 1 น้ำหมาใครมายืนอยู่ตรงนี้
แล้ว
ช่างมัน เข้ามาในนิคมอมตะซิตี้เพียงแค่ 5 นาทีทำงานเสร็จกลับบ้านไวจะแวะเติมน้ำมันก่อนก็ได้
ที่
อยากชิลก็มีคาเฟ่รายล้อม กาแฟพันธุ์ไทยก็มีอเมซอนก็ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำเข้ามาแค่แป๊บเดียวก็จะเจอทางเข้าบ้านแล้วนี่ นั่นไง ตรงเข้าไปเลย หน้าหมู่บ้านเขามีรูปปั้นม้าแบบนี้เลย เข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับโถงรับแขกโปร่งโล่งสบาย รับฟรีไปเลย ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ที่นั่งนี่ ทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา โซนครัว ช่องแสงโปร่งสว่างฟรี
ไม่อัพ
ปั๊มน้ำถังสำรองหรือจะ built-in เคาน์เตอร์ครัวก็มีให้
น้ำ
ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส hood ดูดควัน พร้อมทำกับข้าวไม่ต้องกลัวกลิ่นเหม็นห้องนอนด้านหน้าแถมชุดใหญ่จัดเต็ม ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมอยู่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม พื้นที่เยอะพร้อมหน้าต่างบานใหญ่ ๆ แบบนี้ ดูพื้นที่ในห้องเซ อ๋อจะถ่ายหน้ากันทำไม ห้องนอนด้านหลังก็หน้าต่างบานใหญ่ออกทางด้านครัวแบบนี้พื้นที่เยอะไม่แพ้กัน โอ้โหรองรับการใช้งานสุดๆหนึ่งห้องน้ำที่เขาจัดมาให้นี่ก็บอกว่าดีไซน์ใหม่นี่สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ทุกชิ้น แถมฟรีติดผ้าม่านทั้งหลังครบไม่ต้องควักเงินเพิ่ม ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนทั้งหมดซื้อแล้วจบไม่ต้องปวดหัว ซื้อวันนี้รับไปเลยเงินทอน 200,000 ทำเลดีในนิคมอมตะซิตี้แบบนี้แถมเงินทอนให้อีกแบบนี้จะซื้อบ้านหรือจะเอาของฟรีกันครับสนใจนัดดูบ้านติดต่อตามเบอร์นี้เลยรีบมานะ
ทำ เนี่ย
หน้าหมู่บ้านมีหมารออยู่อาจจะไม่ใช่อันนี้นะ